อ้าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ข่อยนั่นยายไล่แสหน้าตาเป็นลูกเป็นหลานบ้านของนี่ล่ะ ข่อยสิมาเว้ามาเว้าประวัติเรื่องเลี้ยงควงนี่ล่ะเรื่องผีเหย้านี่ล่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องรู้จักหมดทุกผู้ทุกคน มันไปจังไดมันมาจังได เราประวัติให้จุมเจ้าฟังข่อยก็ลังยินตั้งแต่พ่อแม่พี่น้องเพิ่นบอกตั้งแต่เพิ่นเทื่อรุ่นหลังๆเพิ่นว่างานซะไป ข่อยก็บ่จักดอกละยินแต่เพิ่นเล่า สิเล่าให้จุมเจ้าฟัง การเลี้ยงควงน่ะมันเป็นที่มาที่ไปอยู่
ผมเคยไป อั่น อิหยังล่ะบ้านงัวเนาะ ไปบ้านงัวแต่ว่าบ่ได้ไปถ่ายเพิ่นดอกนะ
อืม
ที่แรกก็ไปปรึกษาจั่งซี้ล่ะว่าสิไปขอถ่ายเพิ่นนั่นล่ะ
เออ เออ
เพิ่นก็เลย
ไปหาแม่สีดานั่นบ่
กับแม่สีดาบ่ชื่อเลา เพิ่นเลยว่าเพิ่นยากเพิ่นไปแต่เขียดเนาะไปหาแต่ปลา
อืม เออ
<laughs> บ่มีเวลาเพิ่นน่ะ
ลาวก็เด็ดอยู่เด้ป้าสีดาเราก็เก่งอยู่เด้
ครับ อืม อันของเรานี่เดะ แม่ลัยของเรานี่
ฮะ
การไปรักษาคนการไปส่องเบิ่งผู้เพิ่นไข้ผู้เพิ่นป่วยนี่ เฮ็ดแนวใดครับ แบบว่ามีค่าใช้จ่ายอยู่บ่จั่งซี้นะ
อันฉันว่าพุ่นข่อยนั่นบ่ เงินหาสลึงขายข่อยน่ะ
อืม เอาแต่ค่าคายบ่
เอาแต่ค่าค่าอันน้ำจิตน้ำใจนั่นบ่บ่ได้ว่าเอาจักเสือ
เออ ก็แล้วแต่เพิ่น อืม แล้วแต่เพิ่นสิเห็น
ก็แล้วแต่เพิ่นสิให้ลางคนก็บ่มีก็บ่เอาแล้วหากพากันไป
อืม ครับอืม แต่ว่าหั้นค่าคายเราประมาณ ประมาณนั้น
หาสลึงมุดแขนสินพุนแพรว่า
ห้าสลึง อืม สิ้นผืนแพรวาเนาะ
เออเรากองไข่น้อย
ครับ อืม ค่าคายเราแล้วก็แล้วเนาะ
เออ
ถ้าแม่นของเก่าโบราณเราเนาะ
เออ
ส่วนเพิ่นสิ ถมบุญสมคุณเราแนวใด ยามเพิ่นหายจากเจ็บจากเป็นแล้วก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
เออ เออ
ครับ
พลางคนก็มาไปผูกแขนไว้ซะก่อน นอนป่วยอยู่เนี่ยแล้วฉันจะลงเรียนลงเรียนกับไปแต่งขันหาหามองใบ
อืม
คอยสิพัดให้เจ้านั่นเจ็ดมือเด้อสามมือ ฉันสามมือฉันเจ้าไข้ขึ้นจังลงตัวข่อยว่าฉันบ่ไข้อย่าลงบ่ทันหอดสามมือ เขานำมาหมอกอกลง
อืม
ไปแม่ใหญ่ลงได้อันหมอว่าหมอไข้แล้ว
แสดงว่า แม่ลัยเอาดอกไม้ไปให้นี่ก็แสดงว่าเขาเจ้าก็สิ ความรู้สึกก็สิส่วงไปซั้นเนาะสิส่วงวะไปจั่งซี้นะ
เออ ฉันเป็นแห้งๆนะเขาก็เอาดอกจำปาแล้วไปแช่น้ำแช่ให้กินแช่ให้อาบ
อา อื มอือๆ
ใส่ขันหาแล้วก็เอาให้อาบให้กิน
ๆ ครับ
ก็ยังว่าดอกไม้อันมันเป็นยายามเขานะ ยาอันยายามผีบอกงานจะไป
อืมๆ
ฉันผีเฮ็ดนะ
ดอกจำปา เราใช้แต่ดอกจำปาอย่าง
ดอกจำปาดอกอื่นบ่ได้เด้
ดอก ดอกจำปาขาวเนาะ
อืมดอกจำปาขาวนั่งนั่งคำผิวสื่อเพิ่นน่ะ
อืม
อย่างเงี้ยแต่
แต่ว่าเห็นอยู่ อั่น เทิง เทิงหลักไม้ไผ่มื้อนั้น คือจั่งมีดอกแดงดอกขาวครับ
อันมันหาบ่ได้อันนี้
โอ้ก็เลยเอาดอกแดงใส่
เออเดี๋ยวดอกแดงใส่
ปกติก็คือเราใส่เฉพาะดอกขาว
ดอกขาวตะเก่าแต่แม่นจังมันยามดอกมันวุดข่อยบ่แล้วดอกแดงพี่ข่อยบ่มักดอกแดงเด้
อืม ครับครับ
มักแต่สีขาวผีข่อยน่ะ
ครับ
ซื้อเพิ่นน่ะซื้อนางคำผิว
อืม
ซื้ออันดอกจำปาขาวอัน
ชื่อดอกจำปาที่แม่แม่ไลเอาไปส่องเอาไปรักษาคนนี่เนาะรักษาผู้เพิ่นเจ็บผู้เพิ่นไข้นี่เนาะ
เออ เออ
สิว่าแม่คำผิว
เออซื้อแม่คำผิวซื้อเพิ่นเพิ่นก็เป็นเจ้าค่ายพร้อมเด้
อืม ครับ
ขยายออกก็ยังว่ามันมีอยู่เชิญจะมานั่งเผาค่ายเฮาตั้งแต่เก่าเชิญจะมานั่งเผาค่ายเขาตั้งแต่หลังน่ะซื้อเพิ่นน่ะซื้อนางคำผิวอ่าข่อยว่า
อืม ครับ
เพิ่นเป็นเจ้าค่ายเด้
ครับ
มีแต่แล้วพร้อมมีเงินลาดพร้อมแล้ว
ครับ
เป็นจังสารหีดหีดหีดอันนี้หีดโชอันนี้นะ
อืมฮีตโสเนาะฮีตเก่าคองหลังของ
อืม เออ
ของเผ่าไทโสเนาะ
ไทโส
บ่แม่นผู้ไทยแม่นบ่ยายไล
บ่แม่นผู้ไทยเด้ตัวข่อยบ่แม่นไทโสตัวข่อยน่ะ
เป็นไทโส ซื่อๆครับ อ๋อ
ไทยอันนี้น่ะโสตัวข่อยเนี่ยบ่
ครับ
ทุกข่อยเนี่ยเป็นเอื้อยอันอันซุ่มนี้เด้ซุ่มขะเลิงเด้ซุ่มขะเลิงนี่แม่นเห็นอันนี้เห็นเฒ่าๆชักแม่งมันเฒ่าจะข่อยบอกสำเนียงนี่เขาจะเอิ้นข่อยเป็นเอื้อยกกโลด
อืมบัดนี้อ่าถามหนะครับกะเลิงในเขตอำเภอสมเด็จเรามีบ่
ผู้
ไทกะเลิง
ผู้มีก็มีอยู่ถ้าข่อยบอก
บ่ที่เป็นหมู่บ้านคือเรานี่บ่มีบ่อ๋อ
บ่มี มันสิมีมีชนบ้านน้องเติงน้องบ้านอีเติงน้องสัน
อ๋อหนองสารนางเติง
และบ้านกุดแหนกุดไหไปจังซั่น
โอ้พู้นทางกุดบากเนาะ
เออจังกุดบากไปจังซั่น
ไทกะเลิงอยู่ทางพู้นอืม
เออใจขะเลิงเออ ฉันตุกข่อยเว้าจังซี่เขาสิว่าเอ้ยกกจะมาหยังเขาสิว่าโลด
อื ม
บ่ได้ที่แล้วหั่นเห็นบ่จังซั่น
ครับ
มีหยังเขาก็ปั้นกินปั้นเคี้ยวแหละ
อื มๆๆ
ซุมข่อยเป็นเอื้อยเขา
ไทโสเรานี่เป็นเป็นเป็นเอื้อยไทกะเลิงเนาะเป็นพี่
เป็นเอื้อยเป็นอายขะเลิง
เออเป็นพี่ไทกะเลิงเนาะ
เออรักกันบ่ได้
ครับลักจกนี่กันบ่ได้
รักบ่ได้แหละเห็นน่ะไปลำแต่กี่บัน
อืม
หน้าดอกไม้ก็ได้ข่อยได้หาหาแม่กันก็ไปเกาะไว้เด้
อืม
มันมันยานมีขะเลิงอยู่หั่นก็ข่อยไปเกาะน่ะบักแวงมันบอกข่อยเด้
ใช่ครับ
แน่อันแม่ยายไล่ไปหาแม่กันก็เกาะไว้ในต้นมะม่วงน่ะหาอยากสมมันจะได้ปิดกินหนุ่ม
อ
ทุกข่อยได้หาแม่กันก็เกาะไว้เด้ยานมันมีขะเลิงอยู่หั่น
ื ม คันคันสมมุติว่าเราบ่ได้ก่อสิเป็นจั่งใด
มันก็ทองตึงทองไข่ที่ไปกินของเขา
โอ้เรานี่
เออ
โอ้
ให้ว่ารักกันบ่ได้ว่าง่ายๆใช่ไหมเออฉันมีแม่คันก้อนั่นก็แปลว่าขอแล้ว
อืมรักกันบ่ได้เนาะ โอ้โอๆๆๆ
จังสัน้ พ่อแม่ไปเฮ็ดจังสัน
นี่เด้อครับประเพณีอันเก่าแก่ของโบราณโบราณของไทโสครับพี่น้องชาวบ้านกอกตำบลผาเสวยเนาะแม่ไลเนาะอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นเผ่าไทโสที่อพยพมาจากพุ่นนะครับทาง
อืม
นครหลวงเวียงจันทน์พู้นครับแต่ปีใด
อือหือตาทางคนเลย
เท่าใดก็บ่ฮู้ประวัติที่แน่นอนครับ ก็พอคร่าวๆส่วนลูกส่วนหลานคนสมัยซุมื้อว่าพ่อแม่เรามาว่าพู้นย้ายมาแต่สมัยขอมยังเรื่องอำนาจอยู่แถวภาคพื้นนี่เด้อครับ จนอยู่ตราบเท่าทุกมื้อนี้เนาะเนาะแม่ไลเนาะ
อืม
ก็
หวยหมักพริก หวยหมักพริกกับหวยใหญ่แต่กี้ข้อยบ่จักว่าหวยหมักพริกอยู่ไสเด้
อืม ครับ
บัดนี้ลามาเล่าให้ฟังเด้หวยหวยใหญ่เด้หวยหมักพริกลาว่า
อืม
หวยหมักแข็งหวยได้หวยอีด่างหวยหมักแข็ง
หน่วยหน่วยใดครับหน่วยมาแข่งหน่วยหน่วยใด
เขาเอิ้นเฮ็ดเฮ็ดหวยหมักแข็งแต่กี้ลาว่าบัดนี้นั่นวังอีด่างไทบ้านแกงเอิ้นวังอีด่าง
จังว่า อิ อ๋อห้วยอันหลัวนี่บ่เขาเอิ้นห้วยหลัว
เออหวยมาแต่ทางพี่หวยใหญ่หวยหมักพริก
อืมอันห้วยเฮานี่ห้วยมะพริก
เออ
อันห้วยมะแข้งลงไปเส้นใดครับลงไปบ้านแจ้งไปพุ่นบ่
เส้นน้อยหวยน้อยหวยหมักแข็งนี่
อ๋อๆๆๆมีเส้นอีกเส้นหนึ่ง
มาจากวังอีด่างเขาว่า
อืม
เขากำลังยินตาเขาสอนให้ฟังว่า
ประวัติของลำห้วยต่างๆเนาะ
เออเออ ยายมาตะกี้ก็มีเจ้าบ้านว่ามีเจ้าปู่เจ้าตามานำแล้วเจ็บไข้ป่วยก็ผีผ่านี่แหละปัว
อืม ครับ
ลาว่าตะกี้มันบ่มีหมอ
มันบ่มีหมอเนาะแม่ไลเนาะ
มันบ่มียาลาว่า
ยาก็เป็นยาสมุนไพรยาต้มบ้าง
ยาก็ยาหากไม้ตะกี้ยาสมุนไพรหากไม้ผล
อืมยาฮากไม้ ครับ นอกจากยาฮากไม้แล้วก็จะแม่นหมอ เหย้าหมอนี่แหละเนาะ
เออ
ประจำเผ่าเนาะ
เออประจำเผาแหละประจำโรงแหละ
ประจำเผ่ามีมาประจำเผ่ามา พอได้รักษาพอได้ປິ່นปัวกันยามเจ็บยามป่วยเนาะแม่ไลเนาะ อืม ครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาทำคลิปจากแม่ไลเด้อครับเพราะว่าผมมาถ่ายมื้อเพิ่นเลี้ยงควงนั่นผมก็บ่ได้ข้อมูลก็เลยกลับมาหาแม่แม่ไลอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อให้เพิ่นเล่าประวัติ ที่ไปที่มาของการลงควงประวัติของ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกอกครับตำบลผาเสวยอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเผ่าไทโสเด้อครับ บ้านกอกเนาะแม่ไลเนาะ
จ้า
เป็นเผ่าไทโสอพยพมาจากนครหลวงเวียงจันทน์ครับ ขวมมาอยู่ฝั่ง ไทยเฮานี่ตาสมัยขอมยัง
โอ้ยแต่สมัยมาคล้องลาดค้อมคล้องลาดพุ่นแหละลาว่า
เรื่องอำนาจอยู่ครับอืม ก็ จากปีใดพ.ศ.ใดเฮาเป็นลูกเป็นเหลนเป็นหลานเป็นหลอนบ่ได้มันจำบ่ได้เนาะบ่รู้จักแล้วเนาะ
เออ
ปู่ย่าตายายผู้เพิ่น พามาเพิ่นก็
ผีน้ำก็เป็นจังหนึ่งผีเขมรก็เป็นจังหนึ่งเด้
เออ อืมครับ
ผีมันมีหลายผีเด้ ผีธรรมดาเนี่ยบ่อาบน้ำแต่ผีน้ำเนี่ยอาบน้ำแม่นสิน้ำน้ำเขาก็อาบได้
ผีน้ำบ่ครับ
ผีน้ำเนี่ยอาบน้ำ
ผีน้ำนี่หมายความว่าซุมอยู่ในน้ำบ่
บ่พละคนกับผีผาธรรมดา
อ๋อ
ผีผาธรรมดาเขาก็บ่เล่นน้ำเด้
อ๋อๆ
สันผีน้ำเขาสิเล่นน้ำเด้
อืม
มันสิน้ำเขาก็อาบได้
ครับๆๆ
จังซั่น ผีก็มีอยู่หลายผี
อืม
ผีตุกข่อยเอาลงอยู่เดียวนี่นะบัดผีคำแพงเด้ นี่เพิ่นอยู่นี่ เพิ่นอยู่เอาไว้อันอยู่อันสวนชุมเจ้าอยู่นี่อยู่นี่ได้มาจุบตัวข่อย
อืมดงขวางนี่บ่
เออดงขวง จะบ่เห็นบ่ของเก่าของแก่
ครับเมียนเห็นอยู่
นั่น ส่วนมากสิตายหมดแล้วเด้คนเอาของมา
ข้าวจะเที่ยวไร่เนาะแต่กี้เนาะน้ำเซาะทางขึ้นไปมันเป็นทางอันนี้เนาะมันเป็นทางที่
เออ เออ
เที่ยวเราไปไร่ไปนาซื่อๆน้ำเซาะจั่งซี้ก็เห็นกระตุดเห็นพวก
มีหมด
เศษถ้วย
เออ
ลายคามอิหยังซี้นะครับ นำไร่ก็เป็นพ้อไหจั่งซี้นะครับไหไปมาก็สิเป็นไหกระดูกนั่นล่ะ
เออ อืม
บ่มีไหเงินไหคำดอกครับสิเป็นไหกระดูก ซุมื้อนี้ก็ มันก็สิยังอยู่หั้นล่ะเนาะอันอันใดฝังแล้วก็อยู่หั้นล่ะเนาะ
ยัง อืม
นั่นเด้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณแม่ไลหลายๆเด้อครับที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับไทโส้ ของพี่น้องชาวบ้านกอกครับ เดี๋ยวผมสิไปตัดลงใส่คลิปที่มาถ่ายทำพิธีเรื่องควงเนาะแม่ไลมื้อนั้นเนาะ
จ้า
อีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ
จ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ
จ้า
สวัสดีครับ
แล้ว